สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการเลือกเสา ของระบบทีวีดิจิตอลนะครับ ว่า มีหลักเกณฑ์และวิธีการเลือกเสาอย่างไร จึงจะทำให้สามารถรับชมระบบทีวีดิจิตอลได้ครบถ้วนนะครับผมก่อนอื่นนะครับ หลังวันที่ 5 ตุลาคม พ.ศ. 2563 นะครับ มีหลายท่านถามมาว่า ทำไมช่องหลาย ๆ ช่องหายไปนะครับ อันนี้สืบเนื่องมาจากการที่กสทช.นะครับ ได้มีการเรียกคืนย่านความถี่ 700 นะครับ เพื่อนำไปจัดสรรใหม่ให้กับ 4G แล้วก็ 5G ที่จะมาในอนาคตนะครับ ดังนั้น หลาย ๆ ช่องที่ออกอากาศอยู่ในช่องความถี่เดิมนะครับ จึงต้องย้ายช่องความถี่นะครับผม วิธีแก้ที่จะได้รับชมได้ครบถ้วนเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ ลูกค้าก็ เข้าไปสแกนช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีวีดิจิตอลหรือว่ากล่องทีวีดิจิตอลนะครับ จะมีเมนูสแกนช่องนะครับ ให้เข้าไปสแกนช่องอัตโนมัติซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับผม ก็จะได้ช่องคืนมาครบถ้วนสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับผม โอเค ส่วนนี้จบนะครับ ส่วนที่ 2 เกี่ยวกับการเลือกเสาสัญญาณนะครับ ในการเลือกเสาสัญญาณเนี่ย สิ่งที่ต้องทราบเลยคืออันดับแรกนะครับ เป็นเรื่องของตัวระยะห่างจากเสาส่งนะครับ เพราะระยะห่างจากเสาส่งสัญญาณเนี่ยจะมีผล ต่อการเลือกเสานะครับผม ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราใช้เสาส่งตัวไหนอยู่ แล้วเราห่างจากเสาส่งตัวไหนเนี่ย มันจะมีแอปพลิเคชันนะครับ ถ้าเป็นใน ตัว Android นะครับ หรือใน iOS นะครับ เราก็สามารถโหลดได้ใน store ของแต่ละค่ายนะครับ พิมพ์ไปว่า DTV Service Area นะครับ ตัวนี้มันก็จะขึ้นมานะครับ ส่วนตัวนี้ผมจะ รีวิวแล้วก็แนะนำผ่านตัว PC นะครับ ซึ่งก็จะมีเว็บอยู่นะครับ เป็นเว็บของกสทช.เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะผ่านตัว PC หรือโน้ตบุ๊กนะครับ หลังจากที่เราเข้าหน้าเว็บมาก็จะเจอหน้าประมาณนี้นะครับ ตรงสิ่งที่ผมอยากให้ดูส่วนแรกก็คือตรงที่มัน search ค้นหาตรงนี้นะครับ ในช่องที่ search ค้นหาตัวนี้ แนะนำให้ลูกค้าพิมพ์ตำบลที่ลูกค้าอยู่นะครับ อย่างตัวนี้ผมอยู่ในกรุงเทพใช่ไหมครับ ตำบลก็คือแขวงของผมก็จะเป็นหัวหมาก บางกะปิกรุงเทพนะครับ เมื่อเจอแล้วก็กด ค้นหานะครับ มันก็จะได้ระยะนะครับ บอกว่าเราใช้ เสาส่งตัวไหนอยู่นะครับ อย่างตอนนี้ผมใช้เสาส่งของตึกใบหยก ตึกใบหยกตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประตูน้ำนะครับผม ระยะห่างอยู่ที่ประมาณราวๆ 11.52 ก็ประมาณ 12 กิโลใช่ไหมครับ ทีนี้สิ่งที่ผมได้ก็คือว่า 1 เสาส่งอยู่ที่ไหน รู้ละ 2 ระยะห่างประมาณ 12 กิโล ทีนี้ผมจะให้ดูนะครับ มันจะมีการลากเส้นเห็นไหมครับ ลากเส้นจาก จุดหัวหมากไปยังเสาส่งนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็ประมาณ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศตะวันตกเฉียงเหนือของผมนะครับ ของจุดที่ผมอยู่นะครับ ประมาณนี้ เมื่อเราทราบคร่าวๆอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็ไปเลือกเสา วิธีการเลือกเสาเนี่ย เดี๋ยวนะครับสักครู่ ตัวเสามันจะมี ขนาดของมันอยู่นะครับ ตัวเสาโดยพื้นฐานนะครับ จะมีอยู่2แบบ ใหญ่ๆนะครับ คือแบบภายในกับแบบภายนอก แบบภายในเนี่ยก็จะมีระยะที่ค่อนข้างจำกัดนะครับผม แล้วก็ ต้องใช้ไฟเลี้ยงให้กับตัวเสาเพื่อใช้ในการดึงสัญญาณเข้ามา สู่ทีวีดิจิตอลหรือว่าสู่กล่องนะครับผม ส่วนแบบภายนอกไม่ต้องใช้ ไฟเลี้ยงนะครับผม สามารถติดตั้งแล้วก็หันหัวเสาไปทางเสาส่ง ก็สามารถรับชมได้เลยนะครับผม ทีนี้ สิ่งที่เราต้องทราบมันมีอยู่2อย่างคือว่า ตัวเสาภายในเนี่ย ตามระยะหรือสเปคของสินค้าเนี่ยเขาบอกว่า อย่างประเภทแรกใช่ไหมครับ ที่ต้องใช้ไฟเลี้ยงจากตัวทีวีดิจิตอลผ่าน power insert หรือตัวกล่องทีวีดิจิตอลผ่านไฟเลี้ยงของกล่องทีวีดิจิตอล ประเภทแรก รับได้0 ถึง 20 กิโล ตรงนี้มันเป็น พื้นที่โดยประมาณ เป็นพื้นที่โล่ง อย่างเงี้ยครับ ระยะมันถึงจะได้ประมาณนี้ แต่ในความเป็นจริงถามหน่อยว่า เวลาเราเอาเสาภายในไปติดตั้งเนี่ย มันต้องเจออะไรบ้าง คือ 1 สภาพแวดล้อมมันต้องเป็นตึก เป็นอาคาร เป็นบ้านเรือน ดังนั้น มันจะต้องมีกำแพงกั้น มีไม้กั้น ประตูกั้น หน้าต่างกั้น มีสิ่งที่กีดขวาง ระยะสัญญาณ หรือว่า คุณภาพสัญญาณทั้งหมด ดังนั้นไอระยะตัวที่มันเป็น0 ถึง 20 กิโลเนี่ย มันก็จะถูกลดทอนไปตามสัดส่วนครับ โดยจากประสบการณ์ที่ขายเสามาหรือว่าใช้งานเสาเนี่ย เสาประเภทเนี้ย ระยะจริงๆหวังผลได้จริงๆจะอยู่ที่ประมาณ10 กิโล ดังนั้น เมื่อเรารู้แล้ว ระยะห่างของเรา จุดที่เราอยู่ก็คือหัวหมากถึง ตึกใบหยก ที่ติดตั้งเสาส่งใช่ไหมครับ มันห่างอยู่ประมาณ12 กิโล การใช้เสาประเภทนี้ มันเสี่ยงครับ เสี่ยงที่จะรับไม่ได้สูงมาก ดังนั้นก็ไม่ควรใช้ครับ ถ้าจะใช้ก็ต้องขยับมาใช้เสาที่ มีสเปคสูงขึ้น มีการรับส่งได้ค่อนข้างดีขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นประเภทที่เป็นเสาภายในที่ มีกำลังส่งแรงขึ้น มีกำลังรับสูงขึ้นนะครับผม ซึ่งประเภทนี้ ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดี เพราะว่าเมื่อถูกลดทอนอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะลดจาก 30 กิโลก็อาจจะเหลือประมาณ 20 กิโล จาก 20 กิโลก็อาจจะเหลือประมาณ 11 12 13 โลอย่างเงี้ย มันก็ยังมีความเสี่ยงใช่ไหมครับ ทีนี้ ถามว่าแล้ว อะไรที่ชัวร์ที่สุด สิ่งที่ชัวร์ที่สุดสำหรับผมคือเสาภายนอกครับ เสาภายนอกเป็นอะไรที่ชัวร์ที่สุดแล้วครับ แล้วเสาภายนอก เนี่ย ระยะรับส่งเนี่ยมันไกลกว่าเสาภายในเยอะครับ เยอะยังไงเช่น ในสเปคที่ราคานะครับ สมมุติตัวแรกเนี่ย อย่างสมมุติตัวแท่งเนี้ยใช่ไหมครับ ที่ผมวงไว้เนี่ย ราคาประมาณสตาร์ทก็ประมาณ 250 ที่ผมเห็นขายอยู่นะ standard 250 350 อะไรอย่างเงี้ย เสา 3E เนี่ยครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ100กว่าบาท พร้อมสายด้วย สาย 5 เมตร 10 เมตร อะไรประมาณเนี้ย เห็นไหมครับ ความแตกต่างระหว่างความแพง แต่การใช้งานเนี่ย คือเสาภายนอกจะกินขาดเรื่องระยะนะครับผม แต่ประเด็นของเสาภายนอกที่ลูกค้า ปฏิเสธไม่ยอมใช้งานคือ เป็นเรื่องของการติดตั้ง 1 กลัวว่ายาก 2 ติดตั้งต้องติดตั้งในที่สูง 3 ติดตั้งต้องแบบ ต้องปีนหลังคาขึ้นไปหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีข้อจำกัดตรงนั้น ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ใช่ครับ แต่ลูกค้าต้องไม่ลืมว่า เราจะไปคิดว่า ฉันต้องการใช้เสาภายในอย่างเดียว เสาภายนอกฉันไม่ใช้ อย่างนั้นไม่ได้ครับ เพราะว่า ข้อกำหนดตรงนั้นน่ะ มันไม่ได้เกิดจากลูกค้ากำหนดเอง ไม่ได้เกิดจากทางผมกำหนด หรือไม่ได้เกิดจากใครคนใดคนหนึ่งกำหนด แต่มันเกิดจาก สภาพแวดล้อมที่กำหนด แล้วก็เงื่อนไขวิธีการของระบบทีวีดิจิตอลที่กำหนด เช่น เมื่อมันห่างเกิน 10 กิโลไปแล้วเนี่ย คุณฝืนใช้เสาภายในไปอ่ะ มันก็ไม่มีประโยชน์ ถูกไหมครับ เพราะมันรับไม่ได้ ระยะมันเกิน สเปคมันไม่ถึง อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้น มันก็จะถูกบังคับให้มาใช้เสาแบบที่มันสเปคสูงขึ้น หรือว่าใช้เสาแบบภายนอกแทน อย่างเงี้ยครับผม ดังนั้น ในมุมตรงเนี้ย ผมแนะนำให้ลูกค้า 1 คือว่า ถ้าติดตั้งเสาภายนอกได้ ให้ติดตั้งเสาภายนอกไปเลย แต่ในกรณีที่ติดตั้งไม่ได้ ให้ลองเสาภายนอก เวลาจะซื้อเนี่ย ให้ซื้อแบบ ที่2นี่ก็ได้ครับ อย่างตัวเนี้ย ตัวที่เป็นแบบเนี้ย ขาวๆเนี่ยครับ เป็นแท่งขึ้นมาเนี่ย บอกยี่ห้ออะไรก็ได้ สามารถครับ ใช่ไหม ตัวเนี้ยแพงหน่อยประมาณ น่าจะหลาย 500ไหม ประมาณนี้ ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดประมาณเนี้ย ราวๆประมาณเนี้ยครับ แล้วก็เทียบกับตัวเนี้ย 5E ตัวเนี้ย ประมาณ 250 บาท ครึ่งๆอะครับ ประมาณนี้ เนาะ 250 นี่คือพร้อมสาย 10 เมตร ประมาณนี้ ครึ่งๆ ประมาณนี้ แต่ทีนี้โอเค เมื่อเรารู้เรื่องระยะแล้วเนี่ย เราก็สามารถเลือกเสาได้ถูกต้องอย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่2ก็คือว่า ถ้าเป็นเสาแบบภายในเนี่ย มันมีการเปิดไฟเลี้ยงอยู่แล้วนะครับ มันก็จะดูดสัญญาณเข้ามาเองนะครับ ดังนั้นก็หาจุดติดตั้งที่ดีที่สุดก็เพียงพอแล้ว แต่ถ้าเป็นเสาแบบภายนอกเนี่ย สิ่งที่เราต้องช่วยมันก็คือว่า ต้องหันหัวเสาไปทางเสาส่ง ในกรณีที่ เสาส่งอยู่ทางไหนก็พยายามหันไปทางนั้นให้ได้มากที่สุด มันก็จะสามารถรับสัญญาณได้ค่อนข้างดีขึ้น คุณภาพสัญญาณก็จะดีขึ้น แล้วก็รับสัญญาณได้ครบถ้วนขึ้น แต่ในกรณีที่เราติดตั้งเสาแบบ ภายนอกแล้ว สัญญาณยังไม่ดีอีก หรือว่ายังรับชมได้ไม่ครบทุกช่อง ซึ่งปัจจุบันมีออกอากาศฟรีทีวีอยู่ประมาณ 20 ช่อง แล้วก็ ตัวทีวีเรียนออนไลน์อยู่ประมาณ 18 ช่อง ทั้งหมดก็ประมาณ 38 ช่องนะครับผม อย่างเนี้ย สิ่งที่ต้องทำคือ ต้องเพิ่ม booster ครับ booster คือยังไง เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับตัวอย่าง booster ยี่ห้อไทแซดบอกเลย ตัว booster นี่ทำงานยังไง ตัว booster ทำงานก็คือมันจะเป็นตัวเร่ง ความถี่ของสัญญาณในการดูดสัญญาณเข้ามา ให้กับตัวกล่องทีวีดิจิตอลหรือว่าตัวทีวีของเรานะครับผม ฝั่งบนเนี้ยที่เป็นรูปเสาอากาศเนี่ยก็คือสายที่ต่อออกไปสู่เสาอากาศ ส่วนฝั่งล่างเนี้ยที่ ลงมาเนี่ย จะเป็นสายที่เข้าไปยังกล่องทีวีดิจิตอล หรือเข้าไปยังทีวีดิจิตอล กรณีที่เข้าไปทางฝั่งทีวีดิจิตอลลูกค้าฟังดีๆนะครับ ลูกค้าต้องมี power insert หมายความว่ามีตัวจ่ายไฟ คือทีวี ต้องมีช่องเสียบ USB สำหรับจ่ายไฟให้กับ power insert power insert ก็จะจ่ายไฟเข้ามาที่สายตัวนี้นะครับ สายตัวนี้ก็จะนำไฟมาสู่ตัว booster ตัวนี้ไฟตัวนี้ก็จะติดสีเขียวนะครับผม อันนี้จบนะครับผม ส่วนตัว power insert ถ้าลูกค้าอยากรู้หน้าตาเป็นยังไง ลองไป search ดูใน Google นะครับ อีกอันนึงในกรณีที่ต่อผ่านกล่องทีวีดิจิตอลอันนี้ง่ายครับ คือลูกค้าแค่เข้าไป ที่โหมดของการสแกนช่องมันจะมีฟังก์ชันให้เปิดไฟเลี้ยงอยู่ครับ เราก็กดเปิดนะครับผม สายข้างล่างเนี้ย จนถึงตัวกล่องทีวีดิจิตอลหลังกล่องทีวีดิจิตอลเนี่ย เวลา ตัด หรือมาเข้าหัวเนี่ยไม่ควรจะยาวเกินประมาณสัก 30 เซนก็พอแล้วนะครับผมประมาณนี้ไม่ควรเกิน 1 เมตรอะประมาณนี้ก็ได้ครับ แต่โดยที่ผมทำมาหรือว่าที่เคยทำให้ลูกค้าก็ประมาณ 30 เซนไม้บรรทัดหนึ่งครับ เพื่อให้กำลังไฟมันสามารถจ่ายได้ถึงนะครับถึงตัว booster นะครับแค่เปิดไฟเลี้ยงแค่นั้นครับ ตัวไฟตรงนี้ก็จะติดนะครับผม มันก็จะช่วยเร่งสัญญาณจาก เสาอากาศนะครับให้มันมากขึ้นคุณภาพสัญญาณดีขึ้นนะครับผม ก็จะเป็นการแก้ปัญหาไปในตัวอันนี้ก็คือเป็นข้อสุดท้ายละในกรณีที่สัญญาณไม่ดีขึ้นจริงๆนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณราวๆไม่เกิน200ที่เห็นอยู่ก็ประมาณ120ถึง150ประมาณนี้ ไม่รวมค่าส่งนะประมาณนี้ครับผม สุดท้ายครับผม หลังจากที่เรา ได้คุณภาพสัญญาณที่ดีแล้วเนี่ย เราก็สแกนช่องอัตโนมัติ มันก็จะได้ช่องครบครับ สมบูรณ์ตาม ที่ออกอากาศอยู่ในแต่ละมักนะครับผม แต่ในกรณีที่ มันยังได้ช่องไม่ครบอีก ก็อาจจะเป็นเพราะว่า 1 คือเราอาจจะหันเสาแบบไม่ถูกต้องหรืออะไรแบบเนี้ย แต่ในกรณีที่ ต่อผ่าน booster เนี่ย ส่วนใหญ่ต่อให้หันไม่ถูกมันก็ได้สัญญาณดีครับ เพราะว่า ตัว booster มันจะเป็นตัวดูดสัญญาณค่อนข้างแรงนะครับ ดังนั้น ในกรณีที่ต่อ booster แล้วปัญหาน่าจะจบนะครับผม แต่ในกรณีที่ไม่ได้ต่อ booster ลูกค้าก็ต้องเอาช่องความถี่ตรงนี้ไปเช็คนะครับผม ในทีวีดิจิตอลมันจะค่อนข้างเช็คยากนะครับ แต่ในกล่องทีวีดิจิตอลเนี่ยมันจะมีให้เช็คเลยว่า ในโหมดของการสแกนช่องด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปไว้นะครับ ดังนั้นก็ไปไล่ดูคลิปได้ว่าวิธีการสแกนช่องด้วยตัวเองเนี่ยแก้ปัญหาช่องไม่ครบเนี่ยมันทำยังไงหรืออะไรยังไงนะครับ ตรงนั้นก็จะมีรายละเอียดครบถ้วนเลยครับ ครับ อันนี้ครับก็เป็นหลักเกณฑ์และวิธีการเลือกเสา ที่ถูกต้องถูกขนาดนะครับ มันจะได้แก้ปัญหาได้ถูกจุดนะครับผม โอเคครับสำหรับการแนะนำการติดตั้งเสาก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ